อุ้ยเป็นหยังอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
น้ำเข้าตา เช็ดน้ำออกต้อง
เย้ยสมมติว่าหายเด้ผู้ที่หายเนาะถูกแกล้ง
เออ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 
วันนี้ติดแกล้งนะคะเลยมันเนี่ย
โอ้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 ยลูก โอ้ยบักละโอ
พอแล้ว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 
้ เอ้ยอาบน้ำชูจ้าก่อน อาบน้ำชูจ้าก่อน
วันนี้โดนแกล้งเลย
น้ำร้อนใช่ไหม
น้ำมันร้อนเลย
หือ
คือขัง
เว้
แหมมันได้เสียงดังนะเว้ยมันได้เสียงดังมา
ย
โดนแกล้ง
เออกลับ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  เออ
โดนแกล้งแล้วโดนแกล้งอ่ะ
เออ โอ้ยเงียบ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  เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ให้กินน้ำ อืม โอ้
นะ
โอ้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  อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนครับ
ฮะ เขารู้ใส่
พ่อนี่ก็ใจจะหลบนะเอ้ย เอ้ย เอ้ย
น้องแฟ้ม
อืมอืมอืมแม่อาบน้ำแป๊บเดียวลูก ครับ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 
อันไหน อันไหนเนี่ยเหรอ
อืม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  สบู่ทูสบู่ทูสบู่ อืมอืมอืม ใส่เยอะไป
น่าวางพื้นดีๆตัวพี่กลัวหลุดมือ
ลื่น พี่ก็ใส่ไม่เยอะนะ
ซื้อแบบเป็นหนังยางนุ่มๆเอาไว้ลองอาบน้ำหน่อย เนาะ เดี๋ยวมองกล้องเงี้ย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 อาบน้ำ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 เอาอ้วก
เออเออเออออกว่า อืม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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อัดนมมาก เงียบละเงียบละ ไข่มันเลยนะ โอ้
อาบแม่ด้วยเลย
เช็ดคอเช็ดแขนนั่งตุ๊กน้ำ
อาบแม่มันด้วยเลยอ่ะ
ไอ้เจ๊กยไอ้เจ๊กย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  จักแร้เออให้เยี่ยม ข้างหลัง
ข้างหลังลูกข้างหลัง หลังก่อน
ไอ้จวงก็ใจ ไอ้ ติ๊ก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 
เราก็เห็นอาบน้ำไปเลยมาเห็นอาบน้ำนี่แล้ว
ได้บ่ พามาแล้ว
เอาละ
หนาวแล้วหนาวแล้ว ผืนใหญ่
นี่แม่
หนาวแล้วหนาวแล้วครับหนาวแล้วครับ อุ้ยออกปากมาแล้ว
ได้ปูดน้ำลาย เอ๊ะ
หนาวแล้วเนี่ย
หนาวแล้ววะ
โอ้ย เอา ผืนเล็ก อยู่ไหมเนี่ย
ฮะ เอาไว้ไปเว้นเลยตัว